วันนี้เรามาฟังเรื่องดีๆกันนะครับ นั่นก็คือ อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข แท้จริงความสามารถเรามีมากกว่านั้น อายุไม่สามารถจำกัดความคิดสร้างสรรค์ของคนเราได้ คุณสามารถคิดค้นบางสิ่งในอายุเพียงแค่ สิบถึงสิบห้า หรืออาจจะเป็นตอน หกสิบห้า ปีก็ได้ อายุไม่เกี่ยวเลยจริงๆ ผมอยากจะยกตัวอย่างคนคนหนึ่ง นั่นก็คือคนที่คุณก็รู้จักกันอยู่แล้ว เขาก็คือ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก เขาสามารถคิดค้นช่องทางการแชท ได้ตอนอายุเพียง สิบสอง ปีเท่านั้น การจะเป็นเจ้าของกิจการหรือเจ้าของธุรกิจนั้น อายุไม่ใช่ตัวกำหนดความสำเร็จของคุณ ไม่ว่าคุณจะอายุมากน้อยสักเท่าไหร่ คุณก็เป็นนักคิดค้นได้ เพียงแค่คุณไม่หยุดความพยายาม ไม่หยุดที่จะคิด อายุเป็นเพียงตัวเลข ผมอยากยกตัวอย่าง สิบสาม บุคคลที่พิสูจน์ให้เห็นว่าความชราและเวลาที่ผันผ่าน ไม่ใช่อุปสรรคใหญ่เลย มีนักวิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่า เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น ความสุขในความสัมพันธ์ของเราจะเป็นตัวกำหนดสุขภาพมากกว่าการมียีนที่ดี กล่าวได้ว่าผู้ที่พึงพอใจกับความสัมพันธ์ใกล้ชิดของตัวเอง จะกลายเป็นคนที่สุขภาพดีที่สุดเมื่อถึงวัย แปดสิบ ปี ซึ่งนั่นอาจเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราคาดการณ์อายุของคนนั้นได้ยากยิ่ง อีกทั้งพวกเขายังมีบุคลิกภาพที่น่าสนใจขึ้นในทุกๆปี คนที่หนึ่งที่ผมจะมาแนะนำนั่นก็คือแทตยาน่า คุณแม่ลูกสอง และเป็นคุณยายของหลานสามคน ก่อนหน้านี้แทตยาน่ามีอาชีพเป็นวิศวกร และเมื่ออายุแตะเลขหกชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไป โดยแทตยาน่าได้รับเชิญให้แสดงภาพยนตร์ และออดิชั่นเป็นนางแบบ ปัจจุบันเธอมีอาชีพเป็นนางแบบ พร้อมกับสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงอีกหลายคน คนที่สอง เธอชื่อแวงโอออกเก อายุ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี เธอเป็นช่างสักที่อายุมากที่สุดของฟิลิปปินส์ แม้อายุจะมากถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี แต่ก็ยังคงทำในสิ่งที่ตนรัก นั่นคือการมอบรอยสักให้ลูกค้า คนที่สาม เขาชื่อแวงดีชัน อายุของเขาก็ปาเข้าไป แปดสิบสอง ปีแล้ว เขาเป็นคุณปู่สุดฮอตจากจีนแผ่นดินใหญ่ ผู้ที่ไม่กลัวที่จะโชว์แผ่นอกเปลือยเปล่าบนรันเวย์ แวงเผยว่าเขาเพิ่งเข้าฟิตเนสเมื่อตอนอายุ ห้าสิบ ปีนี้เอง คนที่สี่ก็คือ แอนโทนี วาเลเชีย อายุปาเข้าไป ห้าสิบห้า ปี แอนโทนีเป็นนายแบบช่างภาพและผู้ทรงอิทธิพลในโลกของ อินสตาแกรม ทุกวันนี้เขาก็ยังคงทรงอิทธิพล ใน อินสตาแกรม อินสตาแกรม คือแอปพลิเคชันที่เราเล่นกันทุกวันนี้ เป็นแอปพลิเคชันลงรูปภาพเพื่ออัปเดตสถานะว่าเราไปที่ไหนมาบ้าง และแสดงให้บุคคลต่างๆเห็นว่า เรามีไลฟ์สไตล์อย่างไร คนที่ห้า ลอเรนซ์ ฮัตตัน อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ลอเรนซ์เป็นนักแสดงและนางแบบชาวอเมริกันที่มีชื่อเสียงในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ และยังคงทำงานในวงการต่อไปเรื่อยๆ คนที่หก ลอน แจ็ค โฟเล่ อายุ ห้าสิบ ปี ในวัย ห้าสิบ ปี แต่หุ่นยังแซ่บเหมือนนายแบบวัยกระเตาะ ลอนเผยเคล็ดลับแบบไม่ลับว่าเพียงเลือกกินอาหารเพื่อสุขภาพ และเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอ แค่นี้ก็ทำให้คุณได้เป็นเจ้าของหุ่นดีๆแล้ว คนที่เจ็ด จูเลีย ฮอกกิน อายุ หนึ่งร้อยสอง ปี สุภาพสตรีที่น่าทึ่งนี้มีฉายาว่า เฮอริเคน ความเร็วเป็นเสมือนพลังวิเศษของเธอ ซึ่งจูเลียเลือกที่จะเป็นนักกีฬาเมื่อตอนอายุ แปดสิบเอ็ด ปีแล้ว คนที่แปด โรเบิร์ต แม็กชาน อายุ หนึ่งร้อยหก ปี โรเบิร์ต แม็กชาน นักปั่นที่ครองสถิติโลกอยู่หลายครั้ง และทุกสถิติที่เขาได้มาครองเกิดขึ้นหลังจากเขาอายุเข้าเลข หนึ่งร้อย แล้ว แม้ว่าเขาจะไม่สามารถแข่งขันได้อีกต่อไป แต่ก็ยังคงปั่นจักรยานอยู่แถวอพาร์ตเมนต์ของตัวเองอยู่เป็นประจำ คนที่เก้า อีฟ ไลฮอล อายุ เจ็ดสิบสอง ปี เห็นแบบนี้หลายคนอาจคิดว่าเธอคงได้ครองพื้นที่บนปกนิตยสารมาแล้วนับไม่ถ้วน แต่ในความเป็นจริง อีฟ ไลฮอล เพิ่งเริ่มต้นอาชีพที่ประสบความสำเร็จในวงการนี้ เมื่อช่วงกลางยุคปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ อีฟ ไลฮอล เป็นแบบอย่างของผู้หญิงทุกคนที่กังวลเกี่ยวกับอายุที่เพิ่มขึ้น และกลัวการสูญเสียความสวยงามไปตามธรรมชาติ คนที่สิบ ฟิลิป ดูมัส อายุ หกสิบสอง ปี ก่อนหน้านี้ฟิลิปก็มีชีวิตเฉกเช่นคนธรรมดาทั่วไป จนกระทั่งเริ่มไว้หนวดเคราเท่านั้นแหละทุกอย่างก็เปลี่ยนไปทันที เขาได้เป็นนายแบบบนนิตยสารชื่อดังหลายฉบับทันทีเลย คนที่สิบเอ็ด ยาซีมินาดโรซี่ อายุ หกสิบสาม ปี แม้จะเป็นคุณยายแล้ว แต่ยอมรับว่าสัดส่วนยังเป๊ะปังมากจริงๆ นอกจากนี้ ยาซี่ยังปฏิเสธที่จะย้อมผมตัวเอง ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ คนที่สิบสอง ชวนโดแทน อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี แทนเป็นชาวสิงคโปร์และมีอาชีพเป็นช่างภาพ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าผู้ชายคนนี้จะอายุขึ้นเลขห้าแล้ว ยอมรับในความหน้าเด็กจริงๆ และคนที่ สิบสาม อาร์เนสไทเชฟเฮิร์ด อายุ แปดสิบเอ็ด ปี อาร์เนสเป็นนักเพาะกายอาชีพ ซึ่งเธอเคยเป็นคนอ้วนมาก่อน และตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ ตอนนี้เธอกลายเป็นที่รู้จักในฐานะนักเพาะกายหญิงที่อายุมากที่สุดในโลก ซึ่งที่สำคัญมากสำหรับเธอคือความมุ่งมั่นและมีวินัย เชื่อแล้วว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆ จะเห็นได้ว่าแต่ละคนเลือกเส้นทางอาชีพเมื่ออายุมากแล้ว แสดงให้เห็นว่าอายุไม่ใช่อุปสรรค ถ้าคิดจะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ ขอฝากไว้ให้คิดนะครับ